เดสวัสดีครับ ฮัลโหลนี่ฮาว นะครับ นี่มาเปิดของเล่นกัน Let's go เดี๋ยวเราจะเอามากันเป็นแก๊งเลย ดูแบบนี้ เออเพิ่มมาทีละตัว Blue Elephant โอเคครับนะ แล้วก็อ่ะตัวถัดไปนะครับเราจะ ให้ดู นี่ Dinosaur นะครับ แล้วก็นี่ก็ bee นะครับคือเจ้าผึ้งนั่นเองอ้าว อะไรนะครับ อ่าต่อไป crab ปูนะครับอ้าวทำไมกลับหัวเนี่ยกล่อง นี่นะครับ crab ปู green crab ปูสีเขียว อ่าแล้วตัวถัดไปนี่นี่เอาวิ่งพร้อมกันเลยนะครับเจ้า กินเนื้อนะครับ สายพันธุ์สไปโนซอรัส อ่านี่นี่นี่เจ้า bee ใช้ได้แล้วนะครับ เจ้าผึ้ง โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย